สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการเอาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแกะกล่องนะครับ unboxing เจ้า oneplus 9 นะครับ 5G ถ้าณปัจจุบันตัวนี้ก็จะตกรุ่นไปแล้วนะครับผม เป็น oneplus 9 ในปี 2022 นะครับ ช่วงกลางปี เราได้มาจากร้านต้นไม้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,400 นะครับ เป็นแรม8 กิก ROM 128 กิกนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัว snapdragon 888 นะครับผม ตัวอัตรา refresh rate ของจอจะอยู่ที่ 120 Hz นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในนะครับ ตัวนี้ที่ได้มานะครับจะเป็นสีม่วงนะครับผม สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ สีม่วงเวลาสะท้อนแสงก็จะสวยงามเลยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมีเคสข้างในให้นะครับ แล้วก็เป็นคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับผม ตัวเคสของเขาหนาเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะสักๆหน่อยนะครับผม รู้สึกว่าจับถนัดมือมากครับ นี่จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิม ก็จะมีหัวชาร์จของ OnePlus นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 65 วัตต์ max นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จสีแดงตามสไตล์ OnePlus นะครับ ผมชอบนะ ตัวสายชาร์จของเขาอ่ะ สีเป็นเอกลักษณ์ดีแล้วก็สวยด้วย ครับ ภายในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแกะกล่องคร่าวๆนะครับ ของเจ้า OnePlus ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม อันนี้สี อันนี้รู้สึกว่าเคสเขาทำมาได้ดีนะครับ ใส่ไปแล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็แน่นดีนะครับกับตัวเครื่อง แต่น่าจะต้องระวังตัวกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันไม่ได้หนาขึ้นมาที่จะปกป้องกล้องได้ขนาดนั้นนะครับผม ผมคิดว่าในปี 2022 ใครที่จะซื้อก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับผม สวยงามนะครับ OnePlus จากการลองเล่นคร่าวๆผมว่ามันลื่นมากเลยนะครับถ้าใส่เคสของเขาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจับถนัดมือมากเลย น้ำหนักก็พอดีนะครับ ไม่ได้หนักมาก รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปหรือเอาไปเล่นเกมนะครับ หน้าจอของเขาสวยนะครับ ด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz ผมว่ามันลื่นดีเลยนะ แต่ถ้าถ่ายจากกล้องน่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม